ก็ ตัดก็ตัดอะครับตอนนั้นคือไม่ร้องไห้ไม่เสียใจไม่อะไรก็คือในใจคิดว่าถ้าตัดก็ตัด เครื่องมันเป็นเครื่องแพ็กซอสครับ หนีบนิ้วดึงถุงมันออกมาแล้วเครื่องมันมีความร้อน200องศามันก็หนีบไปที่นิ้ว แล้วมันก็ค้างอยู่อย่างนั้นอ่ะก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลยครับ ไปที่โรงพยาบาลมีชื่อนะครับโรงพยาบาลดังๆอ่ะก็ไปที่นี่ก็ตัดไปที่นี่ก็ตัดแต่ว่าพอ มาคิดอีกทีมันก็ต้องคงมีวิธีรักษาได้อย่างเงี้ยครับ จนพอ search คำว่าจุฬารัตน์ 3ปุ๊บเขาพาดหัวข่าวเลยว่าแพทย์ไทยเก่งไม่แพ้ประเทศอื่นอะไรเงี้ยสมมุติว่าถ้ามีอุบัติเหตุเกี่ยวกับนิ้วอย่าคิดว่ามันต้องตัดทิ้งอย่างเดียวมันมีวิธีที่จะ รักษาได้มันมีวิธีที่จะทำให้นิ้วเรากลับมาใช้งานได้ให้มาที่นี่แน่นอนคุณหมอวิชิตคนนี้เก่งที่สุดแน่นอน ผมก็โอเค
เรื่องนิ้วหัวแม่มือเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะเป็นของที่เราติดมากับมือเราตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราใช้งานมาตั้งนานเราไม่รู้หรอกครับว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนนะ มือคนเราเนี่ยมีนิ้ว5นิ้วก็จริงนะ แต่มีนิ้วที่มันทำงานได้เหมือนหัวแม่มือนะมีนิ้วเดียวเองนะครับ นิ้วหัวแม่มือเนี่ยเอาไว้หยิบจับกับนิ้วอื่นนะครับเอาไว้หยิบจับของใหญ่ๆ ถ้าสูญเสียนิ้วหัวแม่มือไปเนี่ยการใช้งานพวกนี้จะทำยากมากครั้งแรกที่ผมเห็นผู้ป่วยรายนี้เนี่ยนะครับ นิ้วหัวแม่มือเนี่ยสูญเสียเกือบทั้งนิ้วเลยนะครับ ซึ่งผมประเมินดูแล้วว่าการบาดเจ็บลักษณะนี้เนี่ย คนไข้จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดสร้างนิ้วหัวแม่มือใหม่ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ย การสร้างนิ้วหัวแม่มือเนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยนะคือการใช้นิ้วเท้ามาสร้าง ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะขอผ่าตัดสร้างนิ้วหัวแม่มือ ทำการผ่าตัดแยกเป็น2ทีม ทีมที่1คือทีมที่ไปเตรียม แผลที่นิ้วหัวแม่มือนะแล้วก็ตัดนิ้วหัวมือที่เสียหายออก อีกทีมหนึ่งก็คือผมเนี่ย ทำหน้าที่ไปเลาะนิ้วหัวแม่เท้าคนไข้ และตัดแต่งลดขนาดให้มันเล็กให้มันเหมาะกับการมาอยู่ที่นิ้วหัวแม่มือนะครับ การผ่าตัดนี้เนี่ยเป็นการผ่าตัดที่ใช้เทคนิคทางด้านจุลศัลยกรรม ต้องใช้กล้องขยายผ่าตัดนะเนื่องจากเส้นเลือดและเส้นประสาทของนิ้วหัวแม่มือเนี่ยมันเล็ก มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ใช้เวลาผ่าตัดประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะ คนไข้เนี่ย เขาได้พักฟื้นหลังผ่าตัดในโรงพยาบาลประมาณ 8-9 วัน ถึงแม้ที่นี่เป็นโรงพยาบาลเอกชนก็ตามนะครับ โรงพยาบาลเนี่ยมีรายได้จากการรักษาคนไข้ หมอก็มีรายได้จากการรักษาคนไข้พอสมควร แต่สิ่งที่มันเป็น รางวัลของการทำงานเนี่ยคือความสุขนะที่เห็นคนไข้เนี่ย เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำให้ แล้วเขาเอากลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับ
นิ้วไม่รู้สึกว่ามันคือส่วนเกินในนิ้วใหม่ผมว่ามันก็แข็งแรงนะมีความสุขกับการทำกับข้าวได้เป่าแซกได้กับแฟนแฟนเล่นเปียโนผมก็เล่นแซกเล่นแล้วมันก็มีความสุขกันเล่น